ดนตรีอ่ะเขาไม่ได้มีไว้แข่งขันหรอก เขามีไอ้บอยหญิงต่างหากเว้ย เรามาตั้งวงดนตรีกันเถอะ
อย่าเลยดีกว่ามั้ง
มึงมาเล่นเบสนะเป็ด หญิงชอบเยอะนะเว้ย
ลองดูน้องตัวนี้ เสียงดีมาก
ปกติเขาเหยียบเท้าขวาหรือเท้าซ้ายวะ
ซ้ายมั้ง
งั้นกูเหยียบเท้าขวา ขอเสียงหน่อย
มึงเห็นไอ้คนที่เลี้ยงบาสอยู่นั่นปะ ไอ้นั่นแหละ มือกลองวงเรา
โหมึงดู บ้าบินแบบนี้แล้วเป็นมือกลองที่ เฮียเฮียเฮีย นี่มันรวมตัวห่วยชัดๆจากนี้ไปอ่ะวงของพวกเราต้องเกิดใหม่พวกเราจะทำดนตรีให้มัน suck seed ที่แปลว่าประสบความสำเร็จ เราจะปล่อยให้แฟนของเราผิดหวังไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะมีพี่ๆมาเล่นดนตรีให้เราฟัง
เอาเดี๋ยววงโรงเรียนเข้ามาซ้อมกันเลิกเล่นได้แล้ว
ถ้าพวกนายเล่นกันขำๆก็ไปเล่นที่อื่นก่อนก็แล้วกันวงเราต้องซ้อมเป็นประกวดฮอตเวฟอ่ะ
พวกกูก็ลงประกวดเหมือนกัน ตกใจเลยอะดิ
เฮ้ยพวกมึงรู้ยังมีเด็กแย้มาใหม่อ่ะอยู่ห้อง2เป็นผู้หญิงน่ารักด้วยรับรองมีอึ้ง
โทษทีมันมากไปหน่อยอะ
ตอนนี้วงกูมีมือกีตาร์ระดับเทพแล้ว
ที่มึงลากเขาเข้ามาด้วยถามเอิญสักคำยังวะ
เอาดิ
โจทย์เขาบอกว่าทุกวงเล่นเพลงที่แต่งเองเพลงหนึ่งว่ะต้องเป็นเพลงรักที่ห้ามมีคำว่ารัก
แล้วมันจะเป็นเพลงรักได้ไงวะ
ไม่ยากหรอกก็แค่แต่งจากความรู้สึกของตัวเองอะ
รู้สึกยังไงหรอ
รู้สึกชอบใครสักคนอะแล้วถ้าเป็นเป็ดอะจะใช้คำว่าอะไร
น่ารัก
เพลงแห่งความรักที่จะร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใครตั้งแต่จากกันวันนี้เธอเป็นไง
กูชอบเอิญว่ะ พอดูคอนเสิร์ตเสร็จอะ มึงแยกตัวไปเลยนะ
ทำไมวะ
กูสารภาพรักกับเอิญว่ะ
เป็ดคิดยังไงกับเราอะ
ไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่าง นี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุกในใจ
suck seed ห่วยขั้นเทพ